วันนี้ไม่ได้มาปล่อยรถนะจ๊ะ แต่มีสวิตหลังการขายนะคะ วันนี้มาพบกับน้องก๊อฟกับน้อง แอมนะคะ วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับแล้วก็ไส้กรองฟรีครับ
วิได้ได้เบอร์โทรศัพท์ปริศนาเข้าไปใช่ไหมคะเขาว่าไงมั่งคะ
ใช่ครับผม อ่าว่ารถอ่าผ่อนดีผ่อนตรง มีโปรโมชั่นให้ครับ
ว้าวผ่อนดีผ่อนตรงมีรางวัลให้
ครับผม
วันนี้มาถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีไหมคะ
ครับผมครับผมฟรีครับ
เสียค่ากองเสียอะไรไหมเอ่ย
อ่าไม่เสียครับผม
ไม่เสียเลยนะคะ ออกรถไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อ่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับผมหกสี่ครับ
หกสิบสี่ออกรถไปตั้งแต่ปีหกสิบสี่
หกสิบสี่ครับผม
เนาะ
อ่า
ปีหนึ่งละเต็มๆแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับปีหนึ่งแล้วครับ
ก็เฮียซันก็โทรไปบอกว่าขับรถดีผ่อนดีมีรางวัลใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่ครับ
ให้ลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี เปลี่ยนกองฟรี
ครับผม
ขับรถมีปัญหาอะไรไหมคะคันนี้
อ่าไม่มีครับใช้มาหนึ่งปีก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผมขับต่างอ่าขับขับต่างจังหวัดก็สบายมากครับผมอ่า
ว้าว อันนี้ไปเที่ยวจังหวัดไหนมาคะเนี่ย
อ่าอุดรครับ
ว้าว ไปไกลด้วยนะคะรถไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยเนาะ
<laughs> โอเคครับ ใช่ครับ
อ่าอยากจะให้คุณลูกค้า ชวนลูกค้าเข้ามาซื้อรถที่ร้านซันมีดียังไงบ้างเอ่ย
อ่าถ้าคุณลูกค้านะครับอ่ามองหารถดีๆนะครับ
แนะนำหน่อย
ไปเต็นท์อื่นเต็นท์ไหนก็ยังไม่โอเคก็แนะนำครับที่ร้านซันได้เลยครับผมออกง่ายครับผม
อ่า จ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ถ้าใครอยากรถขับรถดีมีรางวัลต้องมาเอาที่ zunnauto คัดรถสวยประกันซ่อมนะคะ ที่ zunnauto หนึ่งเดียวในพัทยาเลย ราคาถูกโปรโมชั่นปัง ต้องที่ zunnauto นะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ใช่ครับ บ๊ายบายครับ